สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Mindphp ครับ วันนี้ผมก็จะมาขอแนะนำหนึ่งเครื่องมือครับ เครื่องมือนี้มีชื่อว่าตรวจสอบโดเมน โดเมนนี้คืออะไรล่ะ ผมก็จะอธิบายสั้นๆ ให้เข้าใจนะครับ ในการเข้าสู่เว็บไซต์ของเราต่างๆเนี่ย โดยทั่วไปแล้วอ่ะ เวลาคนเราพิมพ์ เราก็อาจจะพิมพ์เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล อย่างด้านบนเป็น Mindphp เป็น Google อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม อันนี้คือเรียกว่าโดเมนละ แต่ในความเป็นจริงแล้วนั้นน่ะ ในทางคอมพิวเตอร์ หรือว่าในทางเครือข่ายอ่ะ ระบบมันไม่ได้มองเห็นเป็นอย่างนี้นะครับ มันมองเห็นเป็นตัวเลข ไอ พี โดยอย่างเช่นของ Google น่ะ ผมลองกรอกให้ดู หนึ่งเจ็ดสองจุดสองหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งหกศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ นั้นส่วนเนี้ย Enter ไป มันก็จะไปหน้า Google เช่นเดียวกัน อันส่วนนี้คือ ไอ พี นั่นก็แปลว่าการจดโดเมนเนี่ยทำให้คนเราจำง่ายขึ้น แล้วก็ไปแปลงไปเป็น ไอ พี เพื่อไปเข้าถึงหน้าเว็บไซต์ที่เราต้องการนั่นเองนะครับ พูดเท่านี้น่าจะเข้าใจแล้ว ซึ่งในการจดโดเมนอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าใครต่อใครแบบใช้ซ้ำได้ จะเป็น Google Google คนที่สอง Google คนที่สาม มันก็ชื่อห้ามซ้ำกันครับในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องมีการเช็คโดเมนก่อนที่จะไปสมัครใช้งาน ไปเปิดใช้บริการนั่นเองนะครับ และซึ่งในตัวเครื่องมือตัวนี้ของเราทาง mindphp ดอท คอม ก็สามารถตรวจสอบได้ดังนี้ครับ ผมจะทำการจำลองให้ดูในส่วนของตรวจสอบโดเมนที่มันมีปัญหาที่มันมีคนใช้แล้วมันเป็นอย่างไร อย่างเช่นของเราไปเลยนะครับ Mindphp ก็ตามนี้ครับ mindphp ดอท คอม ผมอยากจะใช้ชื่อนี้จังเลย กดเลือก .com org net อันนี้ไม่น่าจะไม่ต้องพูดถึงแล้ว น่าจะเข้าใจกันแล้วว่ามีความสำคัญยังไง ไปสามารถตรวจสอบดูได้ กดยืนยันครับ ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ จากนั้นกดตรวจสอบโดเมน รอระบบสักครู่ครับ อ่า สมมุติว่าอันนี้มีเจ้าของแล้ว mindphp ดอท คอม เราก็จะไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับ เราไปสมัครเท่าไหร่มันก็จะเด้ง ไม่สามารถสมัครได้ ซึ่งในส่วนนี้โปรแกรมเนี้ย เครื่องมือเนี้ย มันก็มีข้อดีตรงที่ว่าคุณสามารถดูข้อมูลผู้จดทะเบียนได้ Domain name นี้ชื่ออะไร อย่างนี้ก็เป็น mindphp ดอท คอม ก็สมัครโดเมน ไอ ดี อะไรไว้ แล้วก็สมัครจากเว็บไหนอะไรเงี้ย ยู อาร์ แอล จากไหน อัปเดตล่าสุดเมื่อไหร่ สร้างเมื่อไหร่ แล้วก็หมดอายุเมื่อไหร่ ซึ่งมันต้องต่อนะครับสำหรับโดเมนอย่างนี้ ส่วนต่อมาครับ ผมอยากจะสร้างโดเมนขึ้นมาหนึ่งอัน อ่ะ ต่อไปใช้เป็น มิสเตอร์ นนท์ Shop เลยแล้วกันนะครับ ผมก็มันสามารถติ๊กได้ด้วยว่าบันทึกประวัติตรวจสอบกับโดเมนไหม กดยืนยันไป .com โอเค มิสเตอร์นนท์ช็อป ดอท คอม เนี่ยสามารถใช้ได้ ในส่วนเนี้ยถ้าขึ้นสถานะอย่างเงี้ยผมก็สามารถไปสมัครใช้เป็น มิสเตอร์นนท์ช็อป ดอท คอม ได้เลย ไม่มีเจ้าของไม่มีคู่แข่งเป็นอย่างแน่นอนสำหรับเครื่องมือในการตรวจสอบโดเมน ก็มีเพียงเท่านี้ครับ การเข้ามาใช้งานเครื่องมือก็ง่ายๆครับ Google พิมพ์ไปได้เลยครับ Mindphp แล้วก็เข้ามาสู่เว็บไซต์ Mindphp ได้เลย เจออันดับต้นแน่นอน จากนั้นเลือกไปที่โปรแกรมคำนวณครับ แถบตรงนี้ครับ และเลือกไปที่เช็คโดเมนไทยครับ จะสังเกตได้ว่านอกจากนี้จะมีเครื่องมืออีกมากมายเลยให้เราได้เลือกใช้งาน ในส่วนนี้เข้าไปที่เช็คโดเมนไทยได้เลยครับ ก็จะเจอหน้าที่ผมทำการทดสอบให้ดูก่อนหน้านี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ